ปาตัว,วงกับวกินได้เน้ขวกินน้ำเพราะกับสบายดีสบายดีว่ว่าสิเป็นพี่น้องพังไทยพังลาวและต่างประเทศก่าขอยินดีตอนหับเก่าสู่ซองเบาถาบ้านเ้าอีกแล้ว มาบอกกับบ่าถาเมื่อนี้ทางบาา่าวถาก็ได้มาอยู่ที่บ้านขอนเต้เนาะหรือว่ามื่อนี้ทางบาา่าวถาก็ได้มานำนำทีมง,งานลุงใหญ่เพิ่นหรือว่ามื่อนี้ทางสาวมงคลกับกระได้มานำเนาะหรือว่าทางสาวมิ่นกับ,บาทา้องใหญ่แล้วเนาะทางบ่าวถาก็ให้เพิ่นพักพ่อนผากพ่อแม่พี่น้องเขับไปติดตามทางบาา่าวถาในเด้อผากพ่อแม่พี่น้องเอฟซีหรือว่าขับป็นกำลังใจใบ่าวถาในเนาะโอเคตอนนี้บ่าวถากระชิได้ขับไปหาทางนอง้องเพิ่นเลย ือว่าหมู่บ้านนี้เราก็ยังบอท่านได้มาทักเถื่อเนอะาะหรือว่าเราเคยไปแต่ขางฟังนั่นเพป็นว,ว่าอันนี้เป็นทางเหนือทางนัานทางใต้เนาะเมื่อน,นี้เราก็มากับทีมงานลุงใหญ่เพื่อนเมืนี้เพื่อนกับป้าเต้โอ้โหโปรยพี่น้องเลยจากเป็นเห็ดอีหยังเนาะพาคัดมาเมื่อนี้กับหาคน้นหกคน้นเต้ สบายดีเด้อเนาะคอยด้วยสิ้ยสบายดีบะทาน้า้ยสบายดีเด้อเนาะดูนี่บะทานหมากแมงหอยเจ้าหมากแมงนี่อันนี้นี่คอยนี่ยคอยพิสูจน์ว่าหมักแมงก่อนนี่ว่าหมากแมงเหรอชิมีบ่งบ่นี่ของคอยนี่พิสูจน์เลยนี่นอนนมีมีนี่สามตัวเลยนี่ป๊อสามตัวแมนแต่ว่ามีพี่น้องเลยหูแมงว่ามีหรือว่าวิถีชีวิตเนาาะสบยดีเด้อสบายดีวิถีชีวิตหรือว่าแกอานวลมันแมน แกเอาน้เอาไว้เอาอัน <Ele> นี ora, ้ว oh, oh, ่าจหรือว่าเอาไว้อันนันเนาะนี่เจ้าเคยกินบ่นี่อ๋อสิไปกัวกินนี่แน่ขามโตเลยนี่มาเดียวนี่หรือว่าเพิ่นแกะบักิวนี่เป็นปยูดเด้นี่ี่ไทั้งนวได้ทั้งบ่งมบ่งนี่เอาไว้กินไม่ขั่วไว้ขั่วกินกับาแซ่บยแม่นเพิ่นเพิ่นฮ้องว่าล่วงเนาะแมบ่กําไผสบายดีเด้อโอ้สบายดีสบายดีมาๆมาเนี่ แม่ยังหลวงดวงบงอยู่บงบังหิวอยู่บงหิวแม่ให้ลูกมือตรงนี้ให้ได้เอาจวะได้มาจัลูกก็นอนสบายดีเด้อสวัสดีเนาะสวัสดีกจะาเฮากันยังบ่ทันฮู้จักืออนุเพิ่นขอนถามนี่เด้อทางอันชื่อหยังก็เจ้าน่ะนี่ก็ได้ชื่อหยังก็ชื่อหยังนบ่ชื่อ่ ่ดวงอ๋อน้องดวงเนาะจปีแล้เนาะโอ้ยเจ้าสปีเาสามปีโอ้น้องมาทาอยู่เนาะปุนีีได้สะบวเงินวโอ้ใช้เงินซานบสองจะได้ดังไหนได้เนาะดังนี้บเอโอ้เอ uh, ้ยก sí ัองดเอ้กับน้อง MM ี้ว uh> นี้เอ้ยบเป็นเอ้ดี๋ยว่าวิธีชีวิตเนาะลุงใหญ่โดย เพื่องานบ่อยๆตัดอ้อยมีแต่ลดตัดเลยๆมาแกงิ่งไม่ว่าช่วงนี้ช่วงนี้ตกงานหรือ่าช่วงนี้ตกงานเกินชานจะได้เป็นลุ้นรับอกแรดดีกว่จะได้ไหตกงานอีกเลยรื่องกินกินบัสเกิดมางี่เงี่เนาะมี่เงีวนี่เป็นของเจ้าของเองมั่นี่น่ะซื้อเข้ามานโอ้ซื้อเพิ่นคือกันเนาะนี่เป็นแเสื้อแบบนี้ ขอคืน้ำเอื่อนน้ำน่อง่ต้อเบิตาแมันดกบบดกหรือว่าคืออยู่ทั้งพี่น้องพันท้ายเนี่เพันศีพันศรีใส่นว่นนี่คือกันนี่่ลุงใหญ่นุ่นในตัวนุ่นมีมีคือกันคือกันแต่ว่าพันธุีใส่อยู่บ่นี่เนาะแต่ว่าชนลายเนี่ยพนีใเป็น มันเป็นนั่นเป็นโพมอลุงใหญ่เป็นใยเป็นมันเหนนะใยเป็นเมนคือใหยเขียวไงส้มอนกระมอนยางเป็นยางพลาเนาะอ่นเนาะแต่วันนี้มันถึงมาทานคู่กันแล้วพ่อพี่น้องเลยทางเพิ่นกะแกงหิวน้ำหรือว่าเอาลวกน้ำลวกกระขวดกินได้เนอะขวดกินน้ำพาพ่อปราท้วงนี่คือเสพเสบ่ ต้องน่องแทบโอ้กินทิบก็ได้เลยป่ายกินดิปก็ได้กินดิบก็ได้กินดุ๊กหัวแล้วกินินื้อข้งเน่กินดิบกได้โมเป็นย่างคนเรากินแไ้ิ่งพายบังเน่งคนนั้น่อยนะกใครกินเนี่ยเจ้าพ่อกิน่แน่นอ้หนหนอคนไกินดิปเล็กแทบ่เดี๋ยวพนันกันเพิ่มเนาะมีบ้าคํายเอาพนันเอาคนเาว่ามีตัวนี้คนละมากเอา มียังนะมีบ่มีอัน่วงนั่นนี่คอยรับประกันไม่คอยบ่บมีเจ้าฮะโ่มีบ่งแมนแมอาสัตว์ขทางนอิ่นแก่บงยุเนาะหมักนี่มีแท้บอนี่มีขีหมักนี่มความีหูเจาะเนาะมีบ่โบมีด้อบ่ฮะโอ้โ่มีเนาะโบมานจะคอย โอ้ยเจ้าเห็นหูมันก็ปงมันแท้มันออกมาแล้วแม่ๆเพื่อเหเพื่อแก้บนมือเท่าคํานี่เต็มบ่อันนี่น่ะเต็มดอกก็บ่มีคู่หน่วยโอ้เจ้าเห็นนั่นแหละต้่หน่วยมวยจังหน่วยนอยโดยคือตัวนี้มันออกมาแล้วบ่มีนี่อือๆแก้ซื้อเป็นหูเป็นหูบ่สิแต่บ่มีเนาะแม่นโอ้ตัวเป็นหูได้ถึงนี้น่ะอือหรือว่ายามนี้ก็เป็นยามที่ยามแดงเนาะ กกบริพากันไปเฮ็ดเวียกเห็นงานอย่างบ่โอ้ตกงานหมดแล้วหลุดแยงหมดเลยวะจ้ะหลุดแยงหมดเลยเนาะก็เลยกันยยังหลุดมาตัดก็เลยมาเพิ่นทั้งเพิ่นไปตัดอ้อยวะปอกมังยิ้วปอกมังยิ้วเป็นมังยิ้วเนื้อเป็นของเจ้าของเองบ่นี่ยนะอันจ้างอซื้อเอานี่พี่น้องนี่นี่ว่าลุงใหญ่นี่อ๋้ของลุงใหญ่มีตัวนึงเนาะ วดินี่ฮกไคตัวง่ายนี่มีข้อตีเขาทับออกได้นี่โอ้โหถ้นตัวเป็นหู้น่ะบูมีเด้อตัวเป็นหู้นี่โดยโดยตัวบูเป็นหู้จงมีขันเจ้าจานแมนบงขวนกับเข่าเข่ไม่ได้ได้ฉาดมาของไฟมันเกิดมันเกิดจากไหนเลยบ่าเงี้ยวเลยเออบูแมนว่ามันฉี่ทักอื่นเขามาอยู่โอ้คันว่าแต่ตัวที่เป็นหู้นั่นแม่เพิ่นออกจากมันเงี้ยวไปแล้วอันนี้คือเป็นหู้เข่าไปเลยมาใต้ แก้ไว้แกไว้งัดมอนเนาะภาษาบ้านเฮาเนาะลุงงัดมอนงัดชเสื้อเอาไว้ขึ้นถ้าคือแผเอาผัวเมียบ้านเฮาซอยกันไปซอยกันหือว่าเอาไว้ขึ้นโอ๋นี่เนาะเฮาก็จะขึ้นเฮือนนนี่เนาะไปใส่เองมใส่เองซอยพอซอยก็ใโอ้เือก็บ่มีใส่ดอกว่าถ้าถ้าไปมีลูกสาวหลายต้องเตรียมไว้หลายๆเนาะลูกใหญ่ คเป็นบุตรอันมีลูกชายแต่ใครเน่กะอีกของเพนีเฮาคือว่าสมมาเนาะแมนมนทั้งนมีลูกสาวก็คือว่าเยงอยูกยังแม่ได้ดีนะลูกสาวลูกสาวจบอลลูกสาวจบอลูกสาวเอือลูกสาวเอือเยี่ยลูกสาวานอย่กลูกาวานูสาวนเยนาอั่างนอน่นอน่ามนเนาะอือกนสามคน ทัางทั้งเพื่อนเล่นอ่ะลูกเพื่อนเนี่นเดียวเพื่นเดียวสามสาวเป็นอีลูกคัวทั้งเพื่อนไปใชสัตว์ฮะเป็นเวียกป็นงานบอไปไทยโอ้ ไทยก็ได้เง <l Jean Rabbit bulun> ินเงินบาทด้วยบาทมีบ no ้านมีบ no ้านมีบานมีบานมีบ้านีบ้านมีบ้านีบ้านมีบ้านบ้านมี้านีบ้านบานมีบานมบ้นมีบ้านม่บานมีบ้านมีบนบ้านีบ้านีบานมีบนมีบาทนมีบ้นมีบานบ้านมีบ้านม่บ้านบ้านบานมีบานมีบ้านมีบ้านีบ้านม่บ้านมีบ้านมีบ้านบ้านมบ้านมบนมีบ้วนานมีบ้ีบ้นม้าน้านมีบ้านมบานม่บานบนานบนม้นีบานบนานบ้มบาน ทีชีวิตให้พี่น้องเบิ่งชีวิตเนาะสิ่แม่นได้เวียกแลสิเนาะแม่นๆ FC ทางเมาาเบิ่งนําเนาะพอดีแกะเ้ยีชีวิตแบบซได้มันนอกมันนอกออกหน้าเฮาแต่นาเหนนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมีอันบนีก็บ่เคยายจักเทื่อเนาะหรือว่าเป็นครั้งแรกของมาทาาปัญญาว่าอย่างนี้เปลือกนี่เอาเอาไว้ไปให้ัวกินก งวกินได้กับบดนั่นมูลงมาได้กับไปใช้หน้างามดีแบบนี้ร้ายบอกบอกกับใครในมันแบบนี้ก็ได้ขึ้นกันบ่าวถาเคยปอกปอกแล้วก็อันนี้น่ะยู่ไปขายก็ได้บ้านเราตะกี้เป็นหับซื้อเด้เอาไปป้าไปใส้น้านี่เมื่อไรมันสิเปื่อยนี่กระมันนี่นางามขื้นกันทุกมือนีหันไปงัวแล้วคุณไปขายไปกอดเนาะลุงใหญ่สาวท่องบ่อหลับซื้อดีก่อนเนาะบ่าวถาแต่เข่าของเฮียอยู่ปฐุม เคยไปขายเพื่อนกะมัน exactly. นี่เกะแล้วก็เอากะมันไปขายเพื่อนเนี่ยไรเนี่ยไรลายเนาะแต่ว่านายมันนี่จะไปใส่น้าได้นี่นะ

เป็นลูกทั้งของเพื่มมอนอ่ะของเจ้าพ่อลูกกอเพิ่อมอูกอเงินกปกานไปหาเงินไปซอดลูกสองคนบ่๋อหัวจะไปซอดบ่ลูกกุ้งไปซอดลูกขอไปซอดลูกกไปซอดวันซอด่บ้เหบลยบานนีู้เห็นว่าอันซอดน้าหนอมแล้ว่ะเรห็นว่าไปทางน่าชวันเออเาพ่ัไหาลัซื้อกุ้งก็จะ่วันเราไปซอดก็ปราาอัน อันนี้อันนี้พน้องบ้านของแต้นทั้งเหนือของแตนเนือบ้กงข้าวเปลือกบ้านคอนแต้นชื่อข้าวเปลอบันเนือจีบเาย่ามาทั้งนี้ทั้งเหนือทั้งทั้งใต้นะ พูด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 พูเพูเพูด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 พาดพปดพูดปูดพูดพูนพูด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 พูนพูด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 หนดพูดพูดพูดไูดพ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 ูนพูดนูดพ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 ไดพูดพูดพูดพไดพูดพหนพูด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 พไหนูดพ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 ไดพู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 ดพ บาไต่บาสีพร้อมคนเนาะอย่างหูเนาะนี่ครพวกบาไต่เป็นเคยมาเขียนนี่บาตาบปเคยมาเขียนนี่ตัวสีพาหมุนตาไปอีกหมุนตานหาหน้าไม้เนาะลุงเนาะสดกุ้งสดปลาไปนะมบรรยากาศกับท่านได้เคน<า>รเื่อ,อนเด็กโต๊ะได้เมือนีดยกยำหอนเลยในยินมอว์บาคำไพยามต้อนยามดีไปนะคือว่าแล้วเหมือนเนาะนอนแถวทึ่งเสียวไปกินนอน มันบ่ถัวตอนนี้มันมีอันซุยเพิ่พี่น้องเอ้ยต่ห้วยใหญ่เนาะโอ้เ็ดนี่ผักนยังปลาคเลุงใหญ่ปลาคเล่นๆคักอ่ายบ่ะยานอยู่มือเบ็ดนะมื้อหน้า่นแต่มือเบ็ดอ่ะี มาถ่าันจะถ่ายถีชีวิตคนใก้ิมีองอืมพวกากันเน้อพ่น้องให้นเาะสบัตถ่ายกับเพื่อถ่ายกเทียงจั้งเลขของคลิปของมาถ่ายถ่ายแบบนี้พี่น้องเิึงเนาะหนึ่งมามันบ่เมนว่านั่นดอกมันคนขีขคาดลายเห็ดเลยล้งหไม่เ็ตาหาวตาตุนเนาะมันบอกว่าพื้นเนาว่าคอครัวลุงใหญ่ลุงใหญ่ ข่อยว่าลายอย oh, ู่ผู้คนมาแปลวไม่มังงี่ยวค่อยกัยังมุีคนแปลวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าข่อยได้สองตัวนี่สามตัวสามตัวตัวใหญ่วิจุนตัุนชีชัาข่อยอีกแล้วเนาะเนาะมาเวถ้าาแก้ไปอีกยพ่ออีกเยเผื่อเบิ้มหิือนีนี่ยทิงานนอามีใคได้เคกินนี่อเคยเคยะเคือข่อยละคยกินเคยกินเคยกิน ตัองมาสี่แบบโอ้ยดวงใหญ่โอ้ยลวงใหญ่น้อกินดิบงเลยว่ตึองเสียวตึ้งเห็นๆเหดุกาก็เกินปุยแล้วลวงใหญ่มีอย่างกินดิบ่ฉุกเฉียวจมเดือยจเดือยก้อนแลวันน้ล้อแั้นนะคนบอกว่าขากลับตตั้งพืชขัวกินขนาดขากัาเลยมาซีเมึงะนาะพอเขาก็มีส่วนรวมนี่เขาก็ได้ลายตัวเต็มเต็มไปชี้โต๊ก่อนนะ ขีโตก็ได้ขีคมนบาทเดียวได้นี่เนาะแล้วเทียงงอนได้หบอกควาให้นี่เนาะอาหารที่ยงขันวาแกอีกพัอจะาในกรโยกดจีก็ได้เนาะขวดแล้วจีเสพเนาะพอจีมัเป็านี่เิ่าได้สามตัวใหไงเนาะหมากเดียวได้สามตัวมาในที่นี่อันพรมพี่น้องทางใตยเพิ่นกินอยู่บ่เนาะอันขมิ้นมาบอกนน่เยด้เนาะ มันได้เท่ใดเพราะว่ามันเกิดจากในน้ำต so, so oh, ้นมะงิ oh, no. yeah, ้วอ๋อค่อยค่อยวิจัยเบิ่งนี่ว่าเจ้าเคยถ้าถ้าลุงใหญ่อันในนันเคยกินอยู่ในเปนต้องกล้วยนะโอ้ตัวนั้นมกโคตรแม่ๆแม่ยกินโนนะเนาะกแบบเดียวกันเนาะแ่ๆต่ว่ามันเป็นตัวอกบ้เาะตัวนี้มันมันกข่อยคิดว่าได้เพราะว่ามันเกิดจากในนี่เด้เินไหนงเองบเพิ่นนควแล้วมันก็แซ่บโอ้ยเนาะ่อยให้น้องเเลยอือ แถวนีああ้นะฮะเนาะเห็นว่าเกิดจากไหนอยู่กันมันมีกาอากาศพอดีเนาะมันพอดีแก่างนี้อยู่มวนเนาะบรรยากาศเย็นเย็นอยากเย็นนิดหน้อยคือหนดเยแกได้จิงมือเลยหนึ่สองว่ยน้องลุงใหญ่ฝันแกเนาะโอเคนวลเนี่ยนวลใบคายก็เลยว่าเอาวหยัดเชอนอนหยัดมอง หรือว่าเสือที่เสื้อที่เฮานอนทุกมื้อเนาะบ่มีเหลือมีแต่บ่พอถ้าไผมีเงินก็ซื้ออันเสื้อใหญ่ๆเนาะลูกเนาะเสื้อที่อย่างพลาเพิ่นเนาะอันเป็นนั้นนันเองหมือนอันนี้เสื้อแบบเพิ่นยัดไว้ตเสื้อไปเอาไว้นเห็นนซอซื้อตลาดแพงน่นแม่เสื้อนี่หยนี่บ่ต้มขเนาะหมากมีอยู่บ่เนาะ มีไหนน่ะหมากนี่นะมีไหนแต่บ่งบ่มีบ่บ่งบ่มีมีโอ้แม่นคนเพิ่นเนาะบ่มีนออนนีน่ะมันยังยกออนอยู่เนาะกให้ดๆแกมึงจักเปานี่น่ะแล้วแต่อแล้วแต่รูมันเนาะเดี๋ยวตว่าเฮาบ่ยากง่ายนะอยู่นี่โยนเฮาบ่ยากง่ายอยู่นี่ก อันบ่ยากง่ายก็ได้หลายเปาคือว่ายังหลายอยู่ด้คือเฮาอยู่พุ่นโยังหลายเาเนาะเปเาไบ่มึงก็เมื้อนี้มื้อนี้บ่เเา่ันอันนี้คือุมเฮามาให้กลังใจปนดนี่เฮาลูกใหญ่เนาะเพิ่นเพิ่นก็แกวันนี้เพิ่นก็โอ้ยเพิ่นเฮาบ่อยากยาเด้นี่หลายคนมาแก่ซอยมันมีผู้มนําแงขัด้เนาะอนนั้นแกอืเาเฮาได้ก็แกะแล้วก็เมือแล้วก็ปั่นกันเนาะ ບໍ່ແມາັ່ັນຫຍັງໄນບ เอามาบดมาแกะก็ปั่นกันบัดนี้ชุ่มเลยปันนนอนปันนอนเล้มปั่เอาเองะจะนอนซะอนในบทาเลยเอาว่าบทายมอนแน่นนอนเอายิ้นอยู่นนนอปั่เนีัยสมุดคือไรสามสอบแข่งเจ้าสองสอบเอาสอบหนึ่งขาแกะเนี่ โยปัดนอมนะโนยเนาะม่เหาะว่าหัวไปนําโนยบ่หอวก็บ่ได้หัวก็บ่คิดสิบ่ได้ดอกอออันเรียกโนคือว่าแท็กซี่แหเอาได้ผ่านมาได้แวะเข้ามาทานแต่ก่อนก็เนาะ thằng lung nhảy phải đỉnh sao nó phần nào kẹ nhiều năm nghe Nhiê sản này của sao nó <cười> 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 mà mà nị chuột lại thì kẹ nhiều thế nô kẹ nhiều lung nhảy để đỉnh sao là kẹ nhiều để tên bao con nó lung nhảy tên bao con là khơi nào là khơi cuồng nó mà còn nó ôi เสว่าบ่เพิ่นว่าหมักมังยิ้วชิปปลายเปล่าแก้ไปแก้มากบัดขึ้นต่อแจ๊งกองป้องมังยิ้วบัดพอดีเมืกี้เพื่นก็นอนมั่วในว่าใต้เอ้ยเพิ่นน่ะเพื่นดิ้นกันก็บ่ได้นั่งดิ้นเสียเวลาได้มีเห็ดมีงานหรือว่าอันนี้เนี่เพิ่นว่าเนาะเแต่ขโมื้อนี้อยากเบิดแล้วบ่มอยากเบิดแล้วมีแต่นั่งซึมนมกันนะเพื่อนไปถึงแล้วจิ้มงานเฮาบานี่เนาะโอ้ย โดนหน้าหนาที่เป็นที่ได้โจ๊กไว้ก่อนพี่น้องชิได้ขอตัวลากันเด้อบุญนี่เนาะทางทางน้องเพป็นเนาะสิได้ไปต่อน้องลุงใหญ่เนาะีเอากระชิได้ไปตามลุงใหญ่เป็นผ้าไปมาเป็นสผ้าไปฮอดใส่มือนี่เนาะปลาไปได้เป็นทีได้เป็นเนาะเป็นผ้าหมุนปลากับหมุนน้ำผึ้งมืาอนี่เอาซะโอเคอเนาะ ข้าเอากระซิ่ได้ขอลาพีราน้องเด้อวันนี้เนาะเอาทุ่งนุงใหญ่เนาะเอาสบายดีเด้อเนาะหมดทุกคนโดยอ๋อเลยหลายไปแล้วโอเคผมเห็นพี่น้องท่านี้บมดผากระซิ่ได้ลาพีราน้องเด้อทั้งบมดสามโมพิษตัดการใดก็ขอโทษขอพายล้มพ้แม่พี่น้องท่านี้บมดผากระซิ่ได้กลับเข้ามาสบายดีสบายดี